ดูว่าใครจะจำสูตรของ บารีคาร์ดได้มากกว่ากัน จ่ายกันมาลูกนี้ติดท่าปลาถ้าปลายังได้สวนแต่สวนไม่ถนัดครับ ต้องดูเกมช้าไปก่อน ออกไปซ้าย ค่อยๆขยับค่อยๆต่อบอลค่อยๆเคลื่อนแล้วลูกมาเท่าใกล้ลูกนี้จับบอลยาวเกินไปครับ ได้แค่เตะมุมเท่านั้นท่าปลา ถอยห้าเมตรนะครับ เล่นครับ จ่ายยัดเข้ามา อย่างได้อยู่ท่าปลาลงยิงยัดติดผู้รักษาประตูของพิชัยเอ เป็นลูกเตะมุมของท่าปลาประชาอุทิศ ไหลมาเพื่อนต้องยิงยัดเข้ามาลูกนี้ติดผู้รักษาประตูของพิชัยเบแล้วสกัดออกมาเคลียร์ออกมาก่อนพิชัยเบเป็นลูกคิกอินของท่าปลาประชาอุทิศ ทางกลับซ้าย จ่ายมาทางตัวปังอาจจะพลิก พลิกไปไม่ได้ครับติดพิชัยเบและพิชัยเบได้สวนลูกนี้ ไม่ช้าขึ้นไปครับ คุกคิกไปคุกคิกมาเป็นเป็นบอลของท่าปลาท่าปลาจ่ายออกไปซ้ายโยกขวา มา ทำอะไรไม่ถนัดท่านี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ท่าปลา แม่บอลมันพันแข้งพันขาเป็นส่วนใหญ่ ตากล้องจะไปถ่ายรูปตรงไหนดีวะน่ะอ้าวจะเข้าร่องไหน แม่ เป็นคิกอินทางกับขวาของท่าปลาเทพิษไหลมาเลื่อนไม่ผ่านพิชัยเบพิชัยเบจ่ายออกไปทางกับขวาแม่แรงเกินไปครับ ออกข้างเป็นคิกอินของท่าปลา ตอนนี้ท่าปลาเริ่มของบอล ได้ต่อเนื่อง ค่อยๆซุดค่อยๆหาจังหวะเข้าทำครับตอนนี้ท่าปลาชาทิตแหม จะพลิกไปก็ไม่ผ่าน พิชัยเอครับเป็นลูกคิกอินครับ นี่ครับดู ผ่านของบอลของเกมเตะยังหาจังหวะจบไม่ได้ครับสำหรับท่าปลา ยังหาจังหวะจบจะจะไม่ได้ลูกนี้คิกอินไหล ไม่รู้กับเพื่อนเป็นบอลของพิชัยเบพิชัยเบเบจะบีบจะบีบเอาบอลขึ้นไปเองจ่ายติดอ่ะยังได้อยู่แล้วก็ลองยิงไกลติดผู้รักษาประตูของท่าปลาแล้วลูกจะไม่ออกแม่แต่สุดท้ายครับ ผู้เล่นของท่าปลาทำลูกไปครับเป็นลูกคิกอินของพิชัยเบแล้วเล่นเร็วทันทีครับคุกคิกคุกคิกไปเป็นบอลของพิชัยเบ แล้วจ่ายไม่ดีครับพิชัยเบจ่ายไม่ดีลูกนี้ แล้วก็คุกคิกไปเป็นบอลของพิชัยเบพิชัยเบจะจะบีไม่จะไหวไปครับตัวใหญ่เลยทีเดียว โอ้เป็นบอลคิกอินของท่าปลาประชาอุทิศ มาเดี๋ยวเจ้ากัก เจ้ากักจ่ายโอ้โหลูกนี้จ่ายแรงนะจับบอลไม่อยู่อะ
มาชมต่อนะครับในคู่ที่สามนะครับ
ค่อยๆต่อบอลขึ้นมา
ว่าความ
พิชัยเอ
ที่เยาวชนนะครับ
ใจความสามารถตัวเป็นส่วนใหญ่ครับ
สีส้ม
ลูกนี้ฟาว
แดงทีมสีดำครับ ผู้ชนะจะไปชิงชนะเลิศกับโรงเรียนเมืองเชียง ผู้แพ้และที่สามร่วมกัน
ได้ฟาวครับท่าปลาประชาอุทิศในแดนตัวเอง
แต่ที่ทราบนะครับลูกจะตามผลนะครับคู่ต่อไปนะครับการฟุตบอลระหว่างโบราณนะครับจะพบกับ
เอาเปิดติดกันเองไม่ให้เสียงเพื่อนนะโอ้ขวางทางปืนครับหมายเลขหก
ถ้าเอารายชื่อไปเปลี่ยนชื่อเป็นเซตที่หกเลยนะครับ
พิชัย คือหลัง คอยเซฟคอยของบอล ลูกนี้เล่นต่อไปยังปั๊มบอลไปปั๊มมันมาลูกนี้ฟาว
รองชิงที่หนึ่งนะครับ
นอนเล่น
ผู้แพ้ชนะที่สาม
เป็นลูกโทษสองจังหวะ
ที่สามนะครับ
ต้องนอนหลับไปเลยฮะนอนเล่นไม่ได้ต้องนอนหลับครับ อืม มุกบาทสองบาทก็เล่นอาจารย์ต้นจอรอฮะ
ตอนนี้แก้ตัวแล้วแพ้กับฟ้า ตีสาม
ได้ฟรีคิก สองจังหวะครับพิชัยเอฟเอ จะเล่นที่ไหนเปลี่ยนจุดยิงครับติดท่าปลา ติดโทษสองจังหวะไม่นับฟาวรวมนะครับ แจ้งไว้เลยลูกโทษสองจังหวะ